อึบอึบเนี่ยมาอีกแล้วครับ อึบโดนครับโดนแล้วครับ
สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับช่องคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ที่ ชอบบรรยากาศการตกปลาในวันหยุดนะครับ ก็วันนี้ก็ มีโอกาสได้ออกหมายครับ วันนี้เป็นหมายที่ไหนก็ เป็นคลองเป็นบ่ออะไรนะบ่อใช้น้ำนะครับ แถว ดอนทรายนะครับ ดอนทรายฉะเชิงเทรานะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก็นะครับบรรยากาศเป็นคลองนะครับเป็นบ่อนะบ่อใช้น้ำที่สาธารณะนะครับ ก็ เขาไม่ได้ห่วงนะครับ มีแต่ห้ามลงตะข่ายกับ สิ่งห้ามทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในน้ำนะครับ ก็เราอาหารปลาเขาคงไม่ตามมาด่านะครับ เห็นป้ายเขียนนะครับ ก็ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็วันนี้ก็ ว่าจะลงตรงนี้นะครับ เป็นชิงหลิวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าจะใช้ระยะเท่าไหร่ วันนี้ก็มีอุปกรณ์เสริมครับก็มี คันหน้าดินนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวลงคันหน้าดิน2คัน ก็ ตีเผื่อไว้ครับ เผื่อ มีตัวครับ เพราะว่า คลองนี้เป็นคลองธรรมชาติ ไม่รู้ว่าจะมี ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ เดี๋ยวไปตีหน้าดินทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์ หน้าหลิว ตกหลิวตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตีหน้าดินทิ้งก่อน โอเคครับ
ครับผมวันนี้ก็ ตกในระยะ 4.5 นะครับ ก็ 4.5 เป็น ไม้ตายนะครับ ลองดูไม้ตายกัน <laughs> ไม้ตาย1ตะขอครับ ก็เป็น ระยะ 4.5 ไม้ตาย1ตะขอก็ลองดูครับว่า จะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า ลุ้นกันดูครับ <laughs> เพิ่งเคยมาครับวันนี้เพิ่งเคยมาเปิด GPS แล้วก็ลองวิ่งมาดู ก็ หน้าดินเราก็ยังเงียบครับ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ก็ลองดู อุ๊ยอุ๊ย ปลาอะไร โอ้โหปลาอะไรไม่รู้ครับ ดึงฟดเลยครับ สงสัยโดนปลาเล็กแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า วันนี้เราจะมีตัวหรือเปล่า ก็วันนี้ ก็เป็น 4.5 ครับ ไม้ตาย1ตะขอ เป็นหมายใหม่นะครับ ใคร มีเหยื่อดีเหยื่อเด็ดก็มาลองดูได้ครับ คิดว่าน่าจะมีปลาเยอะครับ แล้วมีนานา ที่ขี่รถผ่านครับเขาบอกว่าชะโดเยอะมากครับชะโดตัวใหญ่ครับ เมื่อกี้เขาลงไปงมหอยตรงนู้นครับ แล้วมันชนเราเขาก็เลยหนีขึ้นมานะครับ <laughs> เขาก็เลยหนีขึ้นมาเขาบอกว่าเขาเคยโดนกัดครั้งหนึ่ง เขา จับหอยเชอรี่ครับ มันชนตูดเขาก็เลยขึ้นเมื่อกี้ครับ แต่เขาบอกเขาเคยโดนมันกัดครั้งหนึ่งเขาเลยแหยงครับก็เลยขึ้นเลย ไปแล้วครับ กลับไปแล้วครับชะโดเยอะครับเขาบอกชะโดเยอะไซส์ใหญ่ครับ ก็ ไม่รู้จะมีตัวให้เราเห็นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าบอกชะโดเยอะนี่ปลาอื่นนี่คง มันจะเห็นตัวให้เราหรือไม่ <laughs> ก็ลุ้นนะครับเพราะว่าหมายธรรมชาติครับ ก็อย่างเงี้ยครับ ไปทุกที่ก็หมายธรรมชาติ ก็ลุ้นว่าจะมีปลาอะไร แล้วลุ้นว่าจะมีปลาเข้าไหม เหมือนบ่อเหมาบ่อเหมาก็ลุ้นว่าปลานิลจะกินไหม มีปลานิลปลาอะไรที่เขาปล่อยครับ ถ้าเป็นบ่อเหมา แต่ถ้าหมายธรรมชาติก็ลุ้นว่า มันจะมีปลาอะไรไหมแค่นั้นเองครับ ก็มาลุ้นดูครับ ก็ ฝากตามเชียร์ตามดูด้วยนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้เอา ฮึบฮึบอุ้ยโดนแล้วครับ ตัวแรกโอ้โห โอ้โห เพื่อนๆครับ สงสัยเราจะอย่างนี้ทั้งวันแน่เลยครับ ทีนี้ เป็นปลา <laughs> ไม่รู้ปลาอะไรครับเขาเรียกปลาสร้อยมั้ง ปลาขาวสร้อยครับดูครับ <laughs> ดูตัวครับ <laughs> ตัวโอ้ไปครับ เดี๋ยวเก็บกันครับ โอเคครับ ตัวแรกมาก็หมานแล้วครับ โอเคครับ ไปเลยครับ ไปดูต่อกันเลย ไม่รู้ว่าจะมีตัวเพิ่มไหมวะ <laughs> มาแล้วครับ ไซส์จ้อยตัวหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ น่าจะ10 โมงกว่ามั้งครับ ก็ไม่ได้ดูเวลานะครับ ก็มาถึงก็ รีบลงเบ็ดครับ เพราะว่า มันแดดร้อน <laughs> ก็เลยรีบลงเบ็ดก็เลยยังไม่ได้ดูเวลาครับ ตอนนี้ก็กี่โมงแน่ใจไม่แน่ใจครับ ไปครับ ไปดูเลย ไม้ที่สอง ปึ๊บ มันจะเป็นยังไงนะ จะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า ก็แดดร้อนครับก็เลย ล่ม มีเม็ดขึ้นครับตรง อึ๊บอึ๊บมาแล้ว <laughs> มาอีกแล้วครับ <laughs> มาอีกแล้วไซส์เดียวกันเลยครับโอ้ยไซส์ใหญ่มากครับไซส์ใหญ่มาก โอ้สุดยอดครับ สุดยอด อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้วัดจนมือวินครับ เก็บไว้ก่อนครับ ก็เบ็ด ที่ผมใช้วันนี้ก็เบอร์ 0.8 นะครับ ก็ ใช้เล็กมาหน่อย ปกติ 0.5 ทีแรกว่าจะใช้เบอร์ 1ครับก็เอา 0.8 แล้วกัน หยิบกล้องได้ปลาหมอตัวนึงครับ <laughs> ปลาหมอแบนครับ ประมาณ <laughs> 2 นิ้วครับ มีแต่ไซส์นี้หรือเปล่าไม่รู้ครับ บ่อนี้ ก็ลุ้นกันต่อครับว่าปลาครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรจะเข้ามั่ง อึ๊บอึ๊บเนี่ยมาอีกแล้วครับ โอ้ยครับ สงสัยเจอแน่เลยครับอย่างเงี้ย <laughs> เห็นไหมครับ <laughs> นิ้วโป้งครับ เอาครับเก็บก่อนครับ ไซส์สวย <laughs> ไซส์สวยครับ สวยจัดนั่นดูครับ แต่เม็ดเข้ากินเหยื่อเต็มเลยนะครับ ข้างล่างครับ สงสัยฝูงนี้แน่เลยครับ มีเม็ดขึ้นตรงเหยื่อเพียบเลยครับ แต่ไซส์ขึ้นมามีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยครับ เลยไม่เข้าใจว่า เม็ดที่มันมาอะไร แต่เม็ดไม่ใหญ่ครับ เพราะว่าน่าจะเป็นไซส์นี้แหละหมด เฮ้ยครับลุ้นต่อ เฮ้ย หันมาอีกทีครับ หันมาอีกที เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ หัน <laughs> เมื่อกี้ร้อนแดดเปรี้ยงๆครับ ครับผมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ท้องฟ้า ท้องฟ้าครับ <laughs> จะรอดไหมครับ เราจะรอดไหม เราจะรอดไหมวันนี้ ไม่เลยครับ ก็มาตกปลาครับ เป็นเรื่องปกติที่จะต้องเจอฝนหรือไม่ก็ ถ้าไม่ฝนก็ต้องแดดครับ มันก็อยู่แค่นี้ครับ ไปครับลุ้นต่อครับ ลุ้นกันต่อเลย ฮึบฮึบ ก็จะลำบากหน่อยนึง ปกติคันหลิวผมชอบคันแบบเวทอ่อนๆนะครับ ดอดแล้วไง แล้วไง ฮึบ เอ้า ติดมา <laughs> นี่ครับ ทั้งฝูงแน่ครับ นิ้วโป้งครับ ไซส์นิ้วโป้งเก็บครับ เก็บ อมเบ็ดยังไม่มิดเลยครับ มีตัวเล็กมา มันก็ต้องมีตัวโตครับ ผมคิดอย่างนี้ครับปลา มันต้องคิดอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าไม่งั้นก็ ถ้าไม่มีตัวเล็กก็ไม่มีตัวโตครับ ลุ้นกันต่อ มันต้องมี ของมันต้องมี <laughs> ครับผมและแล้วสิ่งที่เราคิดไว้ มันก็มาจริงๆครับ <laughs> ไม่ใช่ปลานะครับ ให้ดู นะครับ มาจริงด้วย แล้วก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับ เริ่มลงเม็ดอ่อนๆ ก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับ เพราะผมไม่กลัวฝนอยู่แล้ว <laughs> เพราะไม่ได้กลัวฝน ก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อ ว่าจะมีตัวยังไง แต่ตอนนี้ก็ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าจะมี ปลาหรือไม่มี แต่ มีแต่ตัว <laughs> ไซส์เดียวกันหมดเลยครับ มาเป็น ครับผมก็ ตอนนี้หลังจากที่ฝนผ่านไปนะครับ ก็ <laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกรอบนะ ไม่รู้จะกลับมาอีกหรือเปล่าไม่รู้ เพราะผ่านไปแล้ว เดี๋ยว รอดูกันครับ สักหน่อยเพราะตอนนี้ก็ มีแต่ปลาเล็กครับที่เข้า <laughs> ที่เข้ากินเหยื่ออยู่ ก็ไซส์กระจ้อยครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะมีตัวโตให้เห็นหรือเปล่า ก็ไปครับลุ้นต่อกัน ลุ้นกันต่อไป <laughs> มีแต่ไซส์นิ้วก้อยครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณกับสัก 7-8 ตัวได้แหละครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงแล้วครับ เที่ยง น่าจะเที่ยงแล้วครับ เพราะมันมาตั้งแต่10 โมง น่าจะเที่ยงแล้ว ฝนตกเมื่อกี้ก็ เปียกนิดหน่อยครับ ก็ไม่ได้กลัวฝนครับ แต่เอ้ย ไม่ได้กลัวฝนเลยครับ แต่ว่า มันเปียกครับ ปัญหาคือมันเปียก โอเคครับลุ้นกันต่อครับ <laughs> ว่าจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า <laughs> ว่าตอนนี้ ก็เงียบอย่างที่เห็นนะครับ ก็มีแต่ปลาเล็กตัวนิ้วก้อย ตอดอยู่อย่างนั้นนะครับ โยนลงไป ก็มีมาตอดมั่ง นี่มั่งดึงมั่ง ก็ลุ้นกันดูครับว่าจะมีตัวโตเข้าไหมตอนนี้ <laughs> ยังไม่มีตัวโต ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ ยังไม่มีตัวโตเลยก็มีไซส์จ้อยๆครับไซส์นิ้วก้อยนิ้วโป้งครับผมตอนนี้ก็ <laughs> ดูบรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ ท้องฟ้าเริ่มมาแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกรอบแล้วครับ ก็เดี๋ยวเขาคงก็เก็บของแล้วครับ ก็ วันนี้ก็ ถามว่าแห้วไหมไม่แห้วครับ แต่เดี๋ยวให้ดูผลงานครับ ก็ คงเดี๋ยวดูผลงานกัน เพราะว่ามองดูท้องฟ้านะครับ แล้วลมก็พัดมาทางนี้ด้วยครับ เสียงฟ้าครึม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 มานะครับ ก็เดี๋ยว ดูอีกทีครับดูอีกสักสองไม้ครับ ถ้า มัน น่าจะหรือเปล่า <laughs> แต่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับตอนเนี้ย ปึ๊บมาอีกแล้วครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับเพื่อนๆครับ มันมีแต่ไซส์นี้จริงๆนะครับ <laughs> ผมหาไซส์โตกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ มีแต่ไซส์นี้ขึ้นมา ก็เดี๋ยว ให้ดูอีกทีครับ ก็ลองดูฝนดูก่อน ผมหาตกตามคลองตามอะไรผมต้องการเจอปลาหมอแบนครับ แต่ผมไม่เคย ไม่ใช่ไม่เคยเจอดิมันเจอครับ แต่มัน ไม่ค่อยเจอ <laughs> หรือมันต้องใช้เหยื่ออะไรครับ ถอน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 ตอกถอน คือเอามาแล้วครับมาแล้ว <laughs> นี่ครับเพื่อนๆครับ มันไม่มีไซส์ใหญ่กว่านี้แล้วครับมีแต่นี่ครับนิ้วโป้งครับนิ้วโป้ง นิ้วโป้งเก็บครับผมเก็บก่อนครับ ค่อยว่ากันครับ ปึ๊บโดนครับโดนแล้วครับ เนี่ยครับ เหมือนเดิมครับตัว ครับตัวไม่โตครับตัวเท่ากัน <laughs> แต่นี้ใหญ่ขึ้นหน่อย2 นิ้ว เขาเรียกปลาขาวสร้อยนะ ก็ดูอีกสัก 2-3 ไม้ถ้าไม่มีอาการอะไรก็เดี๋ยวก็ คงต้อง สิ้นสุดการตกปลาครับ ก็วันนี้ก็คงต้อง จบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็เดี๋ยวขอดูอีกสัก 2-3 ไม้ครับ ว่ามีตัวโตขึ้นมามั่งไหม ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อ หน้าดินไปครับ โอ้ครับนี่ครับมาแล้วครับปลาหมอครับ <laughs> โตไหมครับ ใหญ่กว่าที่โป้งครับ เก็บก่อนครับ คือ เนี่ยครับ ไซส์ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดเดียว อันนี้ก็ เก็บก่อนครับให้มันหมดไปครับตัวเล็ก
ครับผมวันนี้ก็ <laughs> ที่สุดการตกปลาผมอย่างนี้ครับก็เมื่อกี้ปล่อยปลาไปแล้วนะครับมาดูกล้องอีกทีก็ เอ้า กล้องอะไรนะเขาเรียกว่า กล้องไม่ติดครับก็เลย ปล่อยปลาไปแล้วประมาณได้ปลาตัวเล็กๆครับตัวนิ้วก้อยนิ้วโป้งครับ ประมาณ 7-8 ขีดได้อยู่วันนี้ ก็ได้เยอะอยู่ครับแต่ว่ามันตัวเล็กก็เลยปล่อยไป ก็ <laughs> ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จหมดแล้วไม่ได้เพื่อนๆได้ดูเลยครับ ก็ขอโทษทีครับก็พอดี ลืมดูกล้องเมื่อกี้พอมากดดูทีอ้าวทำไม ไม่ติดครับก็ ครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับพอเมื่อกี้ก็ เสียดายครับ ตอนนี้ก็ปล่อยปลามาแล้ว <laughs> เนี่ยเหลือแต่กระชังเปล่าครับข้างบน <laughs> เหลือแต่กระชังเปล่าแล้ว ก็ โอเคครับปลาไม่ตายนะครับ ที่ผมได้มาก็ไม่ตาย แต่ว่าปล่อยไปละ ก็ฝากติดตามครับคลิปหน้าครับ เจอกันที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ คนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับ ก็ วันนี้ก็ลาแค่นี้ครับ เพราะว่าทั้งแดดทั้งฝนตอนนี้แดดครับ เมื่อกี้ฝน ก็วันนี้ก็คง ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ